ครับนี่เขาก็มาฮอดคันที่สามนะครับคันที่สามก็เสร็จสรรพเรียบร้อยคือเก่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาฮอดกะมาเรื่องตึงตังคือเก่าแหละครับจวดจาดนะครับฝ่าวเฮ็ดนะครับ มันสิค่ำกลับบ้านนะครับก็เลย บ่ได้ถ่ายตอนมาฮอดเด้อพี่น้อง นี่ก็เป็นคูโบต้า L สามหกศูนย์แปดเด้อครับ อันนี้ก็อยู่ อำเภอทองผาภูมิคือเก่าแหละครับทางจากคันที่สองก็สิบกิโลนะครับ นี่นะครับ รถเล็ก แต่ยกสูงเด้อพี่น้อง คันน้อยๆนะครับ แต่ว่ายกสูงคือเก่านะครับ นี่นะครับ เลยหลังคาลงรถนะครับคุณนะสวมบักยางคักเลยพี่น้องเอ้ย นี่นะครับ สีส้มนะครับ สีส้ม สวยงาม ครับอยู่นี่มันเป็นดิน เขานะครับอยู่เขานะครับแถวนี้เขาหลายนะครับ เฮ็ดมันปลูกมันปลูกนั่นเทิงเขานะครับ ดินก็สิบ่คือดินทางบ้านเรานะครับทางภาคอีสานนี่จะเป็นดินหิน เป็นหินผสมดินเหนียวนะครับ ดินออกแข็งๆแหน่จักหน่อยนะครับ นี่นะครับ คือเก่านะครับ ทุกอย่าง เป็นไดเข้าท่าบ่ <laughs> คือบ่คาบยาสูบมาแล้วครับ
อะไร
นี่นะครับ
อันนี้
ผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ
ไม่ต้องอะไรกันได้นี่ บอกเพื่อนไม่ต้องไม่ต้องเอาออกเลยเอายกออกมาเลย
หรือผู้ใดอยู่ใกล้นะครับอำเภอทองผาภูมินะครับ ก็มาเบิ่งนะครับ
สี่สองรอบ
เนี่ยผู้ใดสนใจติดต่อสอบถามนะครับ หรือเข้าไปชมผลงานเราได้นะครับ ทั้ง TikTok Facebook YouTube นะครับ มีหมดนะครับ เสิร์ชหาเบิ่งนะครับ หลายๆรุ่นหลายๆยี่ห้อนะครับ หลากสีอีกนะครับ หลายๆสีนะครับ มักสีใดแบบใดก็เข้าไปเบิ่งก่อนนะครับ โทรมาสอบถามนะครับ นี่กำลังเช็คสปริงนะครับ นี่พี่น้องอันนี้ก็ ฉีดน้ำมันให้ซื่อเด้อครับเด้อ เพราะนั้นพี่น้องก็อัดจาระบีเอาเด้อนี่ครับ หัวอัดจาระบีแปดจุดนะครับ นี่ อยู่กระบอกอีกแล้วก็ทั้งเทิงนะครับหม้องคอนะครับ
มาถ้าพี่ไม่ต้องไม่ต้องนั่นเลยออกมาเล่น
นี่นะครับ อัดจาระบี
จำเลย
เนี่ย มันมอนๆนะพี่น้อง
เพลงเวลาเขาวิ่งมามัน
มันก็ดีดอยู่ครับ แต่ว่าอัด
ไม่พอดีเลยเลย
เวลาใช้งานให้มันนั่นนะครับ ใส่จาระบีมันก็
มันยาวเกิน
ยกสูง
ดีดด้องดีดด้องนะครับ
ปล่อยปล่อย อันนี้พี่ถ้าถ้าใส่แล้วกลับมาเอาเราจะขยับมาอีกเลยนะเราอยากจับจับจำเลยเลย
นี่นะครับ
ยก
เอาแบบไหน
ฮะ
ทำแบบไหนนะ บอก